โอเคครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการเปลี่ยนหน้าจอตัว Xiaomi redmi เก้า ซี กันนะครับ ตัวนี้หน้าจอแตกมา ตัวนี้นะครับ เก้า ซี เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่าจะต้องมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ก็จะต้องมีจอภาพนะครับ จอชุดจอเราก็หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ หลักร้อยนะครับ ไม่กี่ร้อย โอเค ก็จะต้องมีจอภาพหนึ่งชุดนะครับ มันสามารถใช้จอร่วมกับตัว Redmi เก้า เอ ได้นะครับ ตัวนี้ภายในเขาจะเหมือนกันนะครับ ต่อมาเราซื้อจอหนึ่งชุดมานะครับ เขาก็จะมีไขควงแถมมาให้นะครับ กับเซตกาวหนึ่งหลอดนะครับ ประมาณนี้ แต่ขอแคปรูปไว้ทำปกหน่อยนะครับ เซตนี้เลยนะครับ แคปรูปไว้ทำปกหน่อย โอเคครับ ก็กาวนี้จริงๆอ่ะกาวมันจะหลอดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ หลอดที่แถมมาแต่นี้ผมซื้อแยกมานะครับ หลอดละประมาณสิบบาทสิบห้าบาทนะครับ แล้วแต่ที่ขาย แล้วก็เซตไขควงนี้ก็จะให้มากับตัวจออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคำค้นหาก่อนนะครับ ว่าเราจะค้นหาจอเจอได้ยังไงนะครับ ตามอินเทอร์เน็ต แล้วก็เข้าไปที่โคมเลยนะครับ หรือว่าแอปที่เขาขายสินค้าทั่วไปนะครับ ตามแบบ Shopee ก็มีนะครับ จอพวกนี้ Shopee ลาซาด้า มีหมด อันนี้มันก็เป็นจอ Shopee นี่แหละนะครับ แล้วก็เราก็ search นะครับคำนี้จอ แล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่นของเรานะครับ อาร์ อี ดี Redmi เก้า ซี นะครับ เวลาเรา search หาจอให้เรา search คำตรงรุ่นของชื่อโมเดลเลยนะครับ ไม่ต้อง search ว่า เก้า เอ นะ ถ้าเครื่องเรามาเป็น เก้า ซี ก็ต้อง search เป็น เก้า ซี นะครับ ถ้าเครื่องมาเป็น เก้า เอ ก็ต้อง search มาเป็น เก้า เอ นะครับ แล้วเขาจะส่งจอมาให้เราเอง พวกร้านขายจอเขาจะรู้นะครับ ว่าจอรุ่นนี้ใส่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ เขาจะส่งมาให้เราเอง โอเค เราก็คำค้นหาประมาณนี้เลยนะครับ Redmi เก้า ซี ครับ จอตัวนี้แค่ห้าร้อยเอง ไม่แพง อันนี้มันเป็นพวกฟิล์มกระจกนะครับ ราคา อันนี้มันไม่ใช่ นี่มันก็มีหลากหลายราคานะครับ เราเลือกดู หรือจะเลือกร้านที่มันแถมไขควงให้ก็ได้ ถ้ามันไม่มีไขควงแถม เราก็ต้องไปซื้อแยกนี่นี่เซตนี้เห็นปะครับ หกร้อยแปดสิบกว่าบาทเอง หกร้อยแปดสิบเจ็ดบาท มีไขควง มีกาว มีเซตแกะ พร้อมเลยนะครับ แต่ถ้าร้านไหน เช่น ถ้าจอมันถูก ถ้าจอมันถูก จอมันประมาณห้าร้อย มันก็จะไม่มีไขควง ไม่มีกาวแถมให้ แล้วก็ไป search ไปซื้อเพิ่มนะครับ พิมพ์ว่านี้ พิมพ์ว่ากาวติดจอมือถือนะครับ กาว อันนี้ผมสอนแบบค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะครับ เผื่อท่านมือใหม่นะครับ สวัสดีครับ นี่มันก็จะมีกาวหลอดละยี่สิบหกบาท หรือจะเป็นเซตสี่สิบห้าบาทมาพร้อมเซตไขควงก็ได้ เราก็ไปซื้อแยกอย่างนี้มา เห็นปะครับ นี่มานะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับแนวทางการหาอุปกรณ์ หาไม่ยากนะครับ อ่ะ ต่อมาครับเราจะมาดูขั้นตอนการแกะการเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนการแกะเราก็ใช้เข็มจิ้มซิมนะครับ จิ้มซิมออกมาเลย เก้า ซี เก้า เอ เปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับ ตัว เก้า เอ ผมน่าจะเคยทำลงช่องแล้วนะครับ คลิปหนึ่ง แต่คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยน เก้า ซี กันครับ ผมก็จะเริ่มแกะจากร่องนี้นะครับ ผมก็จะใช้แผ่นเหล็กตัวนี้ ถ้าใครไม่มีแผ่นเหล็กถามว่าได้ไหมได้นะครับ สามารถใช้เล็บ เล็บจิกดึงได้เลยนะครับ เล็บจิกดึงฝาหลังมันก็จะออกเหมือนกัน แต่ของผมเล็บมันไม่ค่อยมีนะครับ ช่วงนี้ ผมก็จะใช้เออแผ่นเหล็กบางๆสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ สอดไปที่ร่องนี้ สังเกตดูนะครับ มันจะมีร่องให้เราสอดนะ ประกบให้มันแน่นๆก่อน ร่องนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปมันได้ แล้วก็บิด อย่างนี้นะครับ บิดลง แล้วก็ใครจะใช้อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ก็ได้ แกะได้เหมือนกันนะครับ แต่มันจะเป็นพลาสติก มันจะเหนียวๆหน่อย ผมจะใช้เป็นเหล็กอย่างนี้แทนนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการแกะ แต่ก็ต้องระวังนะครับ เหล็ก ถ้าเราจะใช้เหล็กแบบนี้ก็แนะนำว่าให้งอด้วย มันจะออกง่าย แต่ถ้าเอาเหล็กตรงๆมางัดเลยนะ มันจะไอ้นี่ ประมาณนี้นะครับ พอออกแล้วเราก็ขยับบนๆล่างๆหน่อยนะครับ พอมันออกแล้วก็อย่าเพิ่งดึงนะครับ เผื่อมันมีสแกนนิ้ว ตัวนี้มีแน่นอน สแกนนิ้ว แล้วก็ค่อยๆพลิกมาครับ กาว แล้วก็ขันน็อตครับ ขันน็อตตัวเอาสแกนนิ้วออกก่อนเลยครับ ด่านแรก มันจะเป็นน็อตสองตัวติดอยู่นะครับ ที่ตัวสแกนนิ้ว ถ่ายตัวนั้นไปเลยต่อมาครับ ไล่ขันน็อตให้ครบทุกจุดเลยครับ ด้านบน ขันน็อตตัวสีดำๆนะครับ สังเกตดูดีนะครับ น็อตบางตัวจะมีอันนี้ปิดมา เป็นไอ้ backplate สีส้มนะครับ เป็นตัววอยประกันสีส้มนะครับ ให้เราสังเกตดูดี ขันน็อตด้วยนะครับตัวนี้ตัวน็อต Xiaomi จะไม่ติดขึ้นมานะครับ มันจะเป็นเหมือนน็อต huawei เลย มันจะเป็น น่าจะอลูหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ผลิตมาจากเหล็ก มันเลยไม่ค่อยติดไขควงเหมือนกับพวกน็อต huawei เอ้ยเหมือนกับพวกน็อต samsung น็อต oppo นะครับ มันจะติด ติดไหมอ๋อติดอยู่ เอาแม่เหล็กดูดเอานะครับ ถ้าน็อตใครไม่ขึ้น แต่ถ้าใครเอาน็อตขึ้นจากรูไม่ได้นะครับ ให้เราขันหลวมๆไว้ทุกอันเลยนะครับ ให้เราขันหลวมๆไว้ทุกอันเลย เดี๋ยวผมทำให้ดูในกรณีที่เอาน็อตไม่ขึ้นจากรูนะครับ ทำไง ให้เราขัน ขันหลวมๆไว้ทุกจุดเลยครับ ถึงมันไม่ขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะ ขอแค่มันหลวมไว้ก่อน อ่าในกรณีที่เอาน็อตไม่ขึ้นนะครับ ขันหลวมไว้ทุกจุดแล้วก็ดึง backplate ขึ้นเลยเลยครับ แต่ถ้าจะทำแบบนี้ต้องขันให้ครบทุกจุดนะ มันถึงจะดึงขึ้นง่ายนะครับ โอเค พอขึ้นมาแล้วถอดขั้วแบตออกก่อนเลยด่านแรก แล้วก็ปลดแพจอ ตัวบอร์ดไม่ต้องขึ้นมานะครับ ต้องต้องขันตัวล่างด้วยนะครับ เพราะว่าแพจอเขาจะ ต้องขันนะครับ ไม่งั้นแพจอมันออกไม่ได้ เหมือนเดิมครับ ถ้าน็อตไม่ออกเราก็ขันไว้เลย แล้วก็หาอะไรมางัดงัดเข้าหน่อยครับ แต่เราต้องคลายเกลียวน็อตให้หลวมๆเข้าไว้นะครับ
พี่ข้าวจ้ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
วางไว้ตรงนี้นะ
ครับ ต่อมาครับเป็นขั้นตอนการเอาจอออก ผมจะเอาจอออกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเทสกันทีเดียว จอนี่มันจะเปื้อนโต๊ะนะครับ นี่ครับ ถ้าใคร ไม่อยากให้เศษกระจกมันกระจายนะครับ ก็ต้องติดแบบนี้ไว้ ติดเทปใส่ไว้ครับ นี่ แบบนี้ไม่กระจายแน่นอนครับ แต่มันจะเปลืองเทปหน่อย พอครับ วิธีการเอาขึ้นจอมันก็วิธีการเอาจอขึ้นแล้วแต่คนเลยนะครับ บางคนจะงัดจะจะด้วยวิธีไหนก็ได้ครับ ขอแค่เอาจอเก่าที่มันเสียแล้วขึ้นมาได้แค่นั้นเอง จะงัดจะใช้คัตเตอร์งัดหรือจะ อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใช้วิธีนี้ แข็งอยู่เหมือนกันนะ จอแท้มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ หามุมเข้ายาก ส่วนมากมันจะเข้าได้มุมนี้ พอเข้าปุ๊บเราก็บิดๆนะครับ บิดๆตัวจอให้เขาขึ้นมาหน่อย ออกมาแล้วครับ ปลดแพรตัวล่างด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จอมันจะเป็นก้อนนะครับ ในกรณีที่ไม่อยากให้จอเลอะโต๊ะนะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าไม่มีเทปก็เอาไปแกะในถังขยะนะครับ มันก็กระจกมันก็จะกระจายออก เพราะว่ามันได้แตก ครับ ประมาณนี้จอมันก็จะเป็นแผ่นเดียวกัน ต่อมาครับมันจะเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดนะครับ พวกนี้เราต้องไปขูดขูดออกให้เรียบร้อยเลยนะครับ พวก เศษกระจกหรือว่ากาวเก่าที่มันติดอยู่ตามขอบนี้นะครับ ขอบที่เราจะใส่กาวใหม่เข้าไป ตามพวกนี้ต้องไปขูดออกนะครับ เอาเหล็กขูดก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่มันพอจะขูดพวกเศษกระจกออกได้ ขูดประมาณนี้นะครับ ไล่เก็บไป หรือไม่ไขควงไอ้ด้ามแบนก็ได้นะครับ ปากแบนไล่ขูด โอเคครับ หลังจากเราทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนี่ครับ ผมก็ไปทำการเอากระจกเอาอะไรออกแล้วนะครับ พวกกาวต่างๆ ผมก็จะใช้พวก ด้ามคัตเตอร์ก็ได้นะครับ ไล่ขูดไปอย่างนี้ เอาสันที่มันไม่คมนะครับ ด้านนี้ อันนี้เป็นด้านคมใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านนี้ ไล่เข้าไปอย่างนี้ครับ มันจะขูดง่าย แล้วกาวมันจะขึ้นง่ายประมาณนี้ครับ โอเค ต่อมาครับอย่าลืมนะครับ ก่อนเราติดกาวก็อย่าลืม test จอก่อนนะครับ เพราะว่าจอพวกนี้ที่เราซื้อมาตามอินเทอร์เน็ตหรือร้านทั่วไปข้างนอกครับ เขาจะไม่ค่อยประกัน หมายความว่าอะไร อ่า ก็คือถ้าเราติดกาวแล้วนะครับ มันจะไม่สามารถเคลมได้เลยนะครับท่านผู้ชม เราอย่าเพิ่งใส่กาวนะครับ ถ้าเราติดกาวหรือว่ามีการลอก บอยประกันของตัวจอเขานะครับ มันจะขาดทันที ประกันจอมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ หลายๆเจ้า โอเค ต่อมาครับเราก็สอดแผ่จอให้มันได้ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ตัวบนตัวล่างนะครับ แล้วก็แปะแบบหน่อย อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับ ติดเปล่า ติดไหม ติดไหม อ๋อ ไม่ติด ติดอยู่นะครับ อันนี้ก็อย่าเพิ่งลอกก็ได้นะครับ เพราะว่า จอบางเจ้าที่ขายแค่ลอกอันนี้ก็ประกันขาดนะครับ เท่าที่ผมเจอนะ แต่บางเจ้าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ สามารถลอกไอ้ตัวนี้มาเพื่อดูได้ เราก็รอตัวเครื่องขอบบูตนะครับ แล้วเราก็จะมา test ลากลาก touch screen กัน ถ้าเกิดว่ามันผ่านเราก็สามารถใช้งานได้เลยครับ เอาไปติดกาวได้เลย โอเคครับ พอตัวเครื่องขึ้นมานะครับ เราก็กดแช่ไปที่แอปนะครับ แอปใดแอปหนึ่งให้มันติดมืออย่างนี้นะครับ เราก็ลากดูครับ มันจะต้องวิ่งทุกจุดนะครับ มันอาจจะมีฝืดๆบ้างเพราะว่ามันอาจจะมีฟิล์ม คั่นอยู่นะครับแต่โดยรวมแล้วมันจะต้อง ทัดได้ทุกจุดนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ ประมาณครับไปเทสกดเลขดู อ่าครับเทสปรับแสงดูครับ โอเคแสงมาได้นะครับผ่านนะครับ ผมก็จะเอาเลยนะครับจอนี้ เปิดสักรอบ ครับใช้ได้ปิดเครื่องลงเลยก็ได้นะครับหรือใครจะปลดข้อแบตเลยก็ได้แต่ถ้าปลดข้อแบตก็ปลดเร็วๆนะครับ การมันลีกครับโอเคเราก็ถอดจอออกมาครับ เพื่อจะติดกาวรอบนี้คือเราจะติดจริงๆแล้ว ทีนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ เอากาวหลอดนะครับใช้เป็นเบอร์อันนี้ก็ได้ครับ ที เจ็ดพัน มันจะเป็นสีดำถ้าเป็น ที แปดพัน จะเป็นสีขาว ก็จะใช้ตัวนี้นะครับบีบผมจะไม่บีบทับตรงนี้นะครับสังเกตดูว่ามันจะมีเซ็นเซอร์มือถือทุกรุ่นจะมีเซ็นเซอร์นะครับ oppo vivo huawei มีหมดมันขึ้นอยู่ว่าตำแหน่งเซ็นเซอร์จะอยู่จุดไหนแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้า Xiaomi จะเป็นอย่างนี้เป็นสองจุดอย่างนี้เราจะไม่เอาอะไรไปถมนะครับถ้าเอาอะไรไปถมเดี๋ยวเวลาโทรโทรเข้าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องจอไม่ดับนะครับตรงนี้ เซ็นเซอร์เราจะไม่ถมช่วงนี้จะไม่ใส่เลยกาวนะครับช่วงที่ผมทำตัว U ข้างบนนี้จะไม่ใส่กาวนะครับ เราจะใส่แค่ขอบรอบนอกพอ ประมาณนี้ครับบีบ บีบเยอะได้ครับไม่เป็นไรเพราะว่ากาวมันไม่ได้เข้าจอง่ายๆนะครับจอมันอัดมาแน่น ประมาณนี้ครับ ผมจะเริ่มใส่ตรงนี้นะครับนี่ช่วงนี้เซ็นเซอร์มันจะเว้นไว้ทาแต่ตรงนี้มา อืมนี่ครับ ประมาณนี้ พอครับพอแอบเยอะไปหน่อยปัดปาดหน่อยนะมันเยอะ อย่าลืมปิดฝาด้วยนะครับเพราะว่ากาวมันจะแห้งไวเอาไว้ใช้รอบหน้าได้ถ้าเราปิดฝาตัวตลอดจะเปิดไว้แป๊บเดียวแห้งเลยนะครับ ห้านาทีคือแห้ง ห้านาทีนี้แห้งแห้งแค่ตรงหัวเหล็กตรงบีบออกมานะครับแต่ถ้า ครึ่งชั่วโมงนี้แห้งแข็งทั้งหลอดเลยนะครับกาว โอเคครับพอเราใส่กาวเรียบร้อยแล้ว ใส่แพรใหญ่เข้าไปก่อนครับสอดแพรสายใหญ่เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็มันจะมีแพรเล็กอีกอยู่ข้างๆกัน ก็ใส่เข้าไปให้ตรงร่องของเขาครับตรงล็อกตรงรอยของเขา นี่ครับใส่ได้ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ประกบจากล่างนะครับขึ้นบนเอาตัวล่างทับลงไปก่อน นี่ครับ แล้วก็ลูบกาวที่มันเป็นขอบเกินๆอย่างนี้นะครับลูบทิ้งได้เลย ผมก็นั่งไล่ลูบกาวนะครับโอเคพอเราลูบกาวเสร็จแล้วนะครับ ให้เราใส่แพรจอเข้าไปเลยครับแพรตัวล่างใส่เข้าไปก่อนอย่าลืมนะครับมันจะมีแพรเล็กแพรใหญ่ ถ้าเป็นมือถือรุ่นอื่นก็ดูแนวทางรุ่นนี้เพื่อเป็นการเปลี่ยนได้นะครับมือถือรุ่นอื่นอาจจะมีแค่แพรเดียวแล้วก็ใส่แค่แพรจอตัวเดียว พวกซ็อกเก็ตตัวนี้ก็ไม่ต้องว่าจะใส่ผิดหรือว่าสลับกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นล็อกเป็นรอยของเขาอยู่นะครับ มันจะใส่ผิดกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ มันจะเป็นซ็อกเก็ตเป็นอะไรตรงรุ่นของเขาอยู่นะครับตัวนี้ใส่ได้ลักษณะนี้นะครับแพรจอตัวล่างแพรจอตัวบนแล้วก็ขั้วแบต แล้วก็ประกอบครับ ใช้ยางกันกระแทกนะครับไอตัวที่แถมมากับจอแหละครับกดกดเข้าไปหน่อยเอามือแล้วกดอย่างนี้แล้วก็ อันนี้คือสำหรับมือใหม่นะครับแต่ถ้ามือเก่ามือฉมังแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับ อ่าเราก็ใส่ตัวลำแพแพกระดิ่งล่างเข้าไปก่อนครับตัวครอบลำโพงครอบ ขันน็อตครับ Xiaomi นี่น็อตมันจะไม่ติด กับไขควง แปลกหรือว่าไขควงเราหมดอายุ ไม่เกี่ยวนะครับ เราติดอยู่แต่มันดูดมันดูดอ่อนนะครับ ที่ผมเอาเคาะตัวไอ้นี่คือมันลำโพงกระดิ่งมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ มันจะมีแรงดึงดูดอยู่ถ้าเราเอาไขควงไปดูดนิดหน่อยมันก็จะดูดหัวน็อตเราได้นะครับ ระหว่างที่ผมขันนะครับสังเกตดูมือข้างขวาผมผมกดจอไว้อยู่นะครับกดตัวเครื่องลงไปเพื่อว่าการกระแทกเห็นไหมครับมันจะเป็นแรงซับนะครับแล้วจอมันจะเหนียวแน่นเข้าไป ระหว่างนี้ แต่จริงแต่ก่อนผมจะผมจะรัดยางก่อนแล้วค่อยประกอบทีหลังแต่เดี๋ยวนี้ก็ ประกอบไปเลยก็ได้ครับแล้วแต่คน โอเคครับ ต่อมาครับมาใส่ช่วงบน เข้าไปหน่อย ดูดีนะครับ พลิกมาดูหน่อยว่ามันมีน็อตไปอุดไปอะไรไหมครับ เพราะว่าถ้าน็อตอุดนะมันจะพอเราไปกดใส่มันจะไม่ลงนะครับ เพราะผมก็เคยนะครับแต่ก่อน ก็สังเกตดูดี แล้วก็ขันน็อตครับ เหมือนน็อตไม่พอตัวนึง ก็เดี๋ยวผมไปหาน็อตเพิ่มก่อนนะครับ ตอนนั้น มันจะเหลือจุดนี้นะครับ จุดสแกนนิ้วเราก็ต้องใส่น็อตเข้าไปให้มันครบ โอเคครับ ได้น็อตมาแล้วครับ แต่มันเป็นน็อตขาวแต่ขนาดเท่ากันขันได้นะครับ เราก็ไปเทียบกันเผื่อท่านผู้ชมน็อตหายเหมือนผม แล้วก็เอาฝาหลังนะครับ มาวางข้างกันอย่างนี้เลย แล้วก็พลิกเข้ามาครับ ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนมันถึงจะตามหลักแล้วจะต้องถูกต้องคือต้องถอดตัว backplate ออกก่อน แล้วเราก็ค่อยพลิกแพรมาครับ แล้วก็กดลงไปในซ็อกเก็ตนะครับ อืมมัน มันจะใส่ยากหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพราะผมต้องมองมองผ่านกล้องนะครับ โฟกัสหน่อยปึ๊บ โอเคครับ ลงใส่ให้ได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวปิด ตัวนี้ต้องใส่คืนนะครับ เพราะว่าถ้ามันตกนิดๆหน่อยๆมันอาจจะหลุดได้ครับ มันจะเป็นตัวซับแรงนะครับ ไม่ให้แพเรามันหลุด โอเค ถ้าได้ในลักษณะนี้ก็ปิดฝาหลังเข้าไปที่เลย แล้วก็เอายางรัดแกงนะครับ มารัด ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็สามารถนำเครื่องไปใช้ได้เลย เทสเปิดเครื่องดู ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นยาง ยางดีสุดนะครับท่านผู้ชม ผมก็มีตัวหนีบจออยู่เยอะนะครับ ไม่ได้เอามา เพราะตัวหนีบจอน้ำหนักแรงมือมันจะไม่เท่ากันนะครับ ไม่สู้ยางสักอันนะครับ เราก็รัดไว้ไม่ต้องรัดเยอะเหมือนผมก็ได้นะ อันนี้ผมติดรัดเยอะไปหน่อย จับตรงเขาหน่อยนะครับ เราก็ทิ้งไว้ครับครึ่งชั่วโมง พอครึ่งชั่วโมงให้กาวมันเซ็ตตัวเสร็จปุ๊บก็ ถอดยางออกใช้งานปกติเหมือนเครื่องปกติได้เลยครับ โอเคครับสำหรับแนวทางการเปลี่ยนจอก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ แต่ไปต่อกันใหม่คลิปหน้าครับ